สวัสดีครับ ใครที่คิดถึงหนุ่มเป้อารักษ์ได้เจอกันในวันพุธที่จะถึงนี้แล้ว ในละครซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะ ไม่รู้ว่าในบื้อคนนี้จะบื้อสมชื่อหรือเปล่านะครับ
ช่อง 7 สีส่งละครโรแมนติกคอมเมดี้ซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะ ได้พระเอกเป้อารักษ์มารับบทบื้อ หนุ่มเซอร์ฝีปากกล้า พนักงานขายชุดชั้นในชายสุดอินดี้ที่มักเปิดศึกวัดคารมแซบซีดกับนางเอกมิน พีชญา สาวพนักงานขายรองเท้าที่วาดฝันรอเจ้าชายรูปงามมาสวมรองเท้าแก้ว
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้บื้อเหมือนอย่างที่ชื่อบอกครับ แต่พอดีว่าเหตุการณ์ทำให้เขาต้องมาวนมาเจอกับห่าน คือมาเช่าบ้านอยู่ข้างกันมาทำงานที่เดียวกันครับผม แล้วก็มีโอกาสลงรู้ความลับของสิ่งที่ห่านกำลังจะทำคือการหลอกคุณชายว่าตัวเองเนี่ยเป็นซินเดอเรลล่าแต่ความจริงแล้วเป็นพนักงานขายครับผมบิวฮาตลอดครับผมผู้กำกับนี่เป็นคนที่มั่นใจด้านความตลกได้เลยฮะก็สนุกมากครับผมน้องมินเขาก็ตั้งใจทำงานเสมอ แล้วเขาเป็นนักแสดงที่เก่งมากครับเล่นไปจนแบบว่าเริ่มไม่ค่อยมีความเกรงใจ <laughs> ทั้งสองฝ่ายฝากละครเรื่องซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะด้วยครับ
ซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะ ชื่อละครน่าดูคู่พระนางก็น่ารัก ดูแล้วนอนหลับฝันดีแน่นอน เริ่มความสนุกตอนแรกวันพุธที่ 21 สิงหาคมนี้ หลังข่าวภาคค่ำนะคะ